ต่อมานะครับขั้วต่อสัญญาณชนิดต่างๆ 1 2 3 ลองดูนะครับ XLR หรือ Canon ภาพไหนครับ XLR หรือ Canon Phone Mini Jack 3.5 อันแรกนะครับเป็น XLR หรือว่า Canon เนาะเป็นหัว XLR หรือว่า Canon นะครับ อันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย ด้านซ้ายตัวผู้หรือตัวเมียครับ อันนี้ตัวเมียนะครับอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้ตัวผู้ ต่อมา phone นะอันนี้สาย phone ข้างล่างสุดก็เป็น mini jack 3.5 นะครับเป็นสายที่เสียบต่อโทรศัพท์ต่างๆนะครับหรือว่าหูฟังต่างๆนิสิตมาดูตรงนี้ นิสิตจะสังเกตเห็น 2 ขีดกับขีดเดียว อันนี้ต่างกันอย่างไรครับ 2 ขีดกับขีดเดียวนะครับ2ขีดเป็นระบบเสียงสเตอริโอ เนาะ2ขีดเป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับ1ขีดเป็นโมโน นะครับสเตอริโอกับโมโนต่างกันอย่างไร นะครับโมโนทิศทางเสียงมาทิศทางเดียวปึ๊บทิศทางเดียวนะครับถ้าสเตอริโอทิศทางเสียง 2 ทิศทาง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะแซวกันนะครับเหมือนวิทยุ AM นะครับวิทยุ FM ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ mini jack 3.5 นะครับสายต่อโทรศัพท์สายหูฟังต่างๆ นี่ก็ขั้วแปลงต่างๆเนาะแปลงเป็นนะครับอันนี้แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของนิสิตนะครับว่าอุปกรณ์ของนิสิตนะครับที่นิสิตจะใช้มีตัว Input Output อะไร ถ้ามันไม่มีเราก็หาขั้วต่อแบบนี้ไปแปลงได้ ต่อมานะครับอันนี้หูฟังนะครับจะสังเกตเห็นตรงนี้มี 3 ขีดกับ 2 ขีดนะครับ2ขีดคือสเตอริโอเนาะถ้า 3 ขีดคือ เป็นสเตอริโอแหละอีกขีดหนึ่งก็เป็นไมโครโฟนใช่ไหมครับสังเกตเห็นsmall talk ถ้า small talk เนี้ยมันจะมี 3 ขีดนะครับแต่ถ้าเป็นหูฟังอย่างเดียวก็จะมี 2 ขีด นะครับ อันนี้ก็ขั้วแปลงหัวแปลงต่างๆเนาะไฟ Y USB XLR BNC RCA นะครับ อย่างเช่นเราตัวนี้ อันนี้มันแปลงได้หมดนะครับอันนี้ mini jack แบบ โมโนเนาะแปลงเป็น XLR ตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ตัวเมียอันนี้ mini jack เนาะ mini jack นะครับแปลงเป็น XLR นะครับซึ่งขั้วต่อพวกนี้มันแปลงได้นะครับต่อได้ ต่อมานะครับการติดตั้งเครื่องวิดีโอโปรเจคเตอร์นะครับอันแรกเลยก็ต้องเสียบสายก่อนนะครับเสียบสาย AC เสียบสายไฟก่อนเปิด แล้วก็เสียบสายสัญญาณนะครับให้ครบก่อนนะครับแล้วเราค่อยเปิดไฟ นะครับ อันนี้ก็ดู in กับ out นะครับ in อันนี้แล้วแต่อุปกรณ์นะครับว่ารับ สายสัญญาณชนิดไหนอาจจะเป็น HDMI หรือว่า RGB ถ้าเอาจากคอมพิวเตอร์มาสมมติอันนี้เอาจากคอมพิวเตอร์มาก็มา in เข้าโปรเจคเตอร์ นะครับ อันนี้เอาจาก Visualizer มา in เข้าตัวนี้ครับ เนาะอันนี้แล้วแต่ว่าเครื่องนะครับรับสายไหนนะครับ HDMI RGB S Video RCA นะครับข้อควรระวังนะครับควรตรวจสอบการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆให้ถูกต้องครบถ้วนและเสียบสายให้สนิทนะครับห้ามหลวมโดยเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้สัญญาณภาพขาดหายได้และเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ต่อมานะครับข้อควรระวังห้ามถอดปลั๊กเครื่องฉายภาพทันทีหลังจากที่ปิดสวิตช์เครื่องเสร็จแล้วนะครับเพราะจะทำให้หลอดภาพเสียหายควรรอให้ระบบระบายความร้อนปิดตัวลงเสียก่อนนะครับอย่างเช่นตัวโปรเจคเตอร์สมมุติให้สิทธิ์กดปุ๊บ นะครับพัดลมมันจะทำงานจะเป่าหลอดก่อน รอจนพัดลมปิดนะครับถึงจะดึงสายออกได้นะครับไม่งั้นหลอดจะพังเร็วนะครับ อันนี้การใช้งานเนาะถ้าสมมติเราต่อเสร็จแล้วเราจะ duplicate หน้าจอหรือว่าจะส่งสัญญาณจากโน้ตบุ๊กออกโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ก็ฟังก์ชัน อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นเนาะ F1 F2 F3 อันนี้รุ่นเก่านะครับหรือว่า Windows แล้วก็กดตัว P นะครับ นะ Windows ตัว P เสร็จปุ๊บอันนี้ Windows 10 นะครับก็จะเห็น แถบด้านขวามือตรงนี้เนาะมันมีให้นิสิตเลือกนะจะแสดงหน้าจออย่างเดียวนะครับหรือว่า Duplicate นะครับสองหน้าจอเหมือนกันอันนี้หรือว่าใช้ขยายร่วมกันนะครับหรือว่าแสดงหน้าจอที่ 2 อย่างเดียวนะครับอันนี้ Windows 7กดเสร็จแล้ว ก็จะมีแบบนี้นะครับคือชื่อเหมือนกันเนาะแต่ interface หน้าตาอาจจะแตกต่างกัน หลักๆนะครับก็ดู Output กับ Input นะครับว่า Output จากอุปกรณ์นั้นเป็นขั้วต่อสัญญาณอะไรนะครับแล้วก็ Input รับเป็นขั้วต่อสัญญาณอะไรนะครับใช้อะไรสายอะไรเนาะ Output กับ Input นะครับถ้าสมมติแบบนี้อาจารย์ให้แบบนี้มาให้นิสิตลองวาดลองโยง เนาะว่าแบบจะวางแผนออกแบบการใช้ยังไงสมมติอันนี้ภาพ นะครับถ้าสมมติภาพอาจารย์จะเอาเข้านี้ก็ได้ แล้วก็จากวิชวลมานี้ ถ้าโทรศัพท์ จะเอาเข้านี้ก่อนก็ได้ ถ้าต้องการสลับใช้2อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสียงนะครับถ้าเสียงจากคอมพิวเตอร์ก็มานี่เลย เสียงจากคอมพิวเตอร์เข้า amp ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็จาก amp ก็ออกไปลำโพงซ้ายขวาเสียงจากไมโครโฟนทำยังไง เอาไมโครโฟนมานี่เลย ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าไม่ต้องการใช้ ไม่มีตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาต่อนี้เลย ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ว่านิสิตจะดีไซน์ยังไงนะครับที่จริงมันใช้ได้นะครับแล้วก็แต่ละขั้วต่อใช้สัญญาณอะไร นะครับ การต่อลำโพงเนาะก็ต่อ output นะครับหรือ speaker ของเครื่องขยายเสียงไปยังลำโพงนะครับโดย impedance ของ output เครื่องขยายเสียงเท่ากับ impedance ของลำโพงอันนี้ลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้8โอห์มลำโพง8โอห์ม นะครับแต่ถ้ามีแค่ซ้ายกับขวาก็เสียบซ้ายขวาแล้วดูความต้านทานของลำโพงนะครับ การต่อลำโพงนะครับ สามารถต่อได้ 3 ประเภท หรือว่า 3 วิธีนะครับ อนุกรมขนานและก็ผสม อนุกรมเป็นอย่างไร นะแบบนี้อนุกรม อันนี้ 16 เนาะ4 4 8 นะครับ บวกกัน 16 นะครับ 16 โอห์มนะครับ อันนี้ขนาน นะครับนี่16 16 16 มันหารกัน 4 1 2 3 4 หารกันนะครับ อันนี้แบบขนาน อันนี้แบบผสมเลย นะแบบผสมเลย นะครับ ถ้าสมมุติอาจารย์จะต่อลำโพง ในชั้นเรียนหรือว่าในโรงเรียนในโรงเรียนเสียงตามสาย ถ้าลำโพงตัวใดตัวหนึ่งพัง แล้วตัวอื่นยังได้ยินอยู่ นิสิตว่าจะต้องต่อแบบไหน ขนาน ผสมหรือ อนุกรมต้องต่อแบบไหนครับ ถ้าในโรงเรียนเสียงตามสายเนี่ยมีลำโพงตัวใดตัวหนึ่งพังนะครับแต่ตัวอื่นยังได้ยินอยู่ นิสิตจะต่อแบบไหน แบบนี้เนาะขนานเนาะ นะครับ อันนี้ถ้าตรงนี้พัง สมมติตัวนี้พัง สัญญาณมันก็ยังไปอยู่ นะครับ ถ้านิสิตต่ออนุกรม ถ้าตัวนี้พัง สัญญาณก็ไม่สามารถไปถึงพวกนี้ได้ นะครับหรือจะต่อแบบผสมได้ไหม นิสิตคิดว่าผสมได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับ ต่อมานะครับลองจับคู่อุปกรณ์สายสัญญาณต่อไปนี้ นะครับอันนี้โปรเจคเตอร์เนาะมีหลายแบบนะครับ มีกี่แบบประเภทโปรเจคเตอร์ ลำโพงมีกี่ประเภทหลักๆดูมาแล้วนะครับ เรื่องก่อนหน้า Visualizer ใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ มิกเซอร์ เครื่องเล่น เนาะลำโพง แอมป์ไมโครโฟน นะครับ อันแรกหัวอะไรเอ่ย phone สเตอริโอหรือโมโน อันนี้หัวอะไร mini jack เป็น อะไรครับ RCA อันนี้ S video อันนี้ อะไร อันนี้ 5 เบอร์ 5 อะไรเบอร์ 5 VGA หรือ RGB เบอร์ 6 สายลำโพงนะครับ สายลำโพงนะครับ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะเห็นสายไฟเนาะเอาสายไฟมาต่อเป็นสายลำโพงก็ได้นะครับ แต่ต้องต่อให้ถูกขั้วบวกไปบวกลบไปลบเนาะบวกไปบวกลบไปลบนะครับ อันนี้สาย RCA เดี๋ยวให้ลองจับคู่ดูก่อน เนาะอาจจะ pause หน้าจอนี้หรือว่าอาจารย์จะ print screen ส่งให้ว่าอันไหนควรใช้อะไร เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเนาะในกิจกรรมในห้องนะครับ ห้องเรียนออนไลน์ของเรา สรุปได้ไหมครับว่าโสตทัศนูปกรณ์คืออะไร เดี๋ยวกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวให้ทำเนาะก็ต่อสัญญาณพวกนี้นะครับได้แล้วก็บอกว่าให้ใช้ขั้วอะไรสัญญาณอะไรนะครับ กับสถานการณ์อะไรเนาะเขียนอธิบายนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรม กันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ สำหรับเนื้อหาการใช้งานโสตทัศนูปกรณ์นะครับ ก็ให้เห็นภาพรวมของการใช้งานต่างๆนะครับว่า Input Output นะครับสัญญาณออกจากตรงนี้ไปเข้าตรงนี้นะครับ จะใช้สายอะไรนะขั้วต่ออะไรมีข้อแปลงอะไรเรียกชื่ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่นิสิตควรจะทราบนะเผื่อว่าเราไปโรงเรียนเสร็จหรือว่าเราใช้งานชีวิตประจำวันเราบอกอยากได้สายนี้สายนี้สายนี้เนาะบางทีเราไปร้านเสร็จเราบอกว่าอยากได้สายนี้สายนี้สายนี้นะครับหรือว่าห้องโสตโรงเรียนนะครับอาจารย์มีสายนี้ไหมขอยืมสายนี้หน่อยขอยืมสายนี้หน่อยนะครับมันก็จะทำให้การสื่อสารของเราตรงกันนะครับเรียกให้ถูกต้องสำหรับเนื้อหาการใช้งานโสตทัศนูปกรณ์อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในเนื้อหาหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ